เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นองค์ประธานในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 24 ประจำปี 2565 ณ ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร การนี้นายสิบบวรแก้วงามผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกราบทูลลาเนื่องในการปฏิบัติหน้าที่ราชการในวันสุดท้าย วันนี้ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นองค์ประธานการประชุมมหาเถรสมาคม โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคมร่วมในการประชุม การนี้นายสิบบวรแก้วงามผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกราบทูลลาการปฏิบัติหน้าที่ราชการในฐานะผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พร้อมเข้ารับตำแหน่งใหม่ที่ปรึกษามหาเถรสมาคม และที่ปรึกษาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ หลังการประชุมนายสมบัติพิมพ์สอนรองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พร้อมนายยุทธศักดิ์แก้วพระพานผู้ช่วยโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแถลงผลการประชุมในประเด็นที่น่าสนใจ โดยที่ประชุมมีมติอนุมัติตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดเพิ่ม แต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดในเขตปกครองคณะสงฆ์หนใต้ ตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง ที่ประชุมรับทราบสรุปผลการฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศของธรรมยุตรุ่นที่ 28 และเห็นชอบเสนอจัดตั้งสำนักเรียนในส่วนกลางหนึ่งแห่ง ขณะที่นายสมบัติพิมพ์สอนรองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กล่าวในตอนท้ายแถลงผลการประชุมมหาเถรสมาคมว่า วันนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบให้นายสิบบวรแก้วงามอยู่ปฏิบัติงานช่วยคณะสงฆ์ในตำแหน่งที่ปรึกษากรรมการมหาเถรสมาคม และที่ปรึกษาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ในวันนี้ก็มีเรื่องนอกระเบียบวาระดังนี้นะครับ ที่ประชุมมหาเถรสมาคมนะครับ มีมติอนุมัติตำแหน่ง รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุต ตามที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต ทรงนำเสนอต่อที่ประชุมนะครับ สำหรับเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดสุรินทร์ธรรมยุตนะครับ มีวัดทั้งหมด 119 วัด และที่พักสงฆ์114 แห่ง รวม 232 รวม 233 วัดแห่ง แบ่งการปกครองเป็น 11 อำเภอนะครับ นับเป็นภาระอันหนักของ เจ้าคณะจังหวัดในการบริหารงานคณะสงฆ์เพราะมีวัดและภิกษุสามเณรเป็นจำนวนมาก มีอาณาเขตที่กว้างขวางนะครับ ที่ประชุมจึงอนุมัติให้มีตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เพิ่มอีกในตำแหน่งหนึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับมหาเถรสมาคมนะครับยังมีมติอนุมัติตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬธรรมยุตนะครับ ตามที่เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตได้ ทรงนำเสนอต่อที่ประชุมนะครับ เขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดบึงกาฬธรรมยุตนะครับมีวัดทั้งหมด79วัดและที่พักสงฆ์93แห่ง รวม172วัดแห่งนะครับแบ่งการปกครองออกเป็น6อำเภอ ครับก็นับเป็นภาระอันหนักของเจ้าคณะจังหวัดในการบริหารงานคณะสงฆ์นะครับ ที่ประชุมจึงได้อนุมัติให้มีตำแหน่งรองเจ้าคณะ จังหวัดเพิ่มเป็นกรณีพิเศษนะครับ นอกจากนี้นะครับ ที่ประชุมมหาเถรสมาคมก็ได้มีมติ อนุมัติให้มีตำแหน่ง รองเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพิ่มอีก1ตำแหน่ง ตามที่พระพรหมจริยาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้นะครับได้นำเสนอต่อที่ประชุมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ คณะสงฆ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมีวัดและที่พักสงฆ์รวมทั้งสิ้น518แห่ง 518 แห่งวัดนะครับซึ่งเป็นภาระอันหนักนะครับของเจ้าคณะผู้ปกครองที่มีอยู่ปัจจุบันนะครับที่ประชุมจึง อนุมัติให้มีตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพิ่มอีก1ตำแหน่งนะครับ ครับนอกจากนี้นะครับมหาเถรสมาคมนะครับยังมีมติ อนุมัติ แต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตามที่พระพรหมจริยาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้ได้นำเสนอต่อที่ประชุมมหาเถรสมาคมนะครับ โดยอนุมัติแต่งตั้งพระครูศรัทธาโสภิต อายุ 74 พรรษา 42 วิทยาฐานะปท.4 นท.เอก วัดไตรธรรมารามพระอารามหลวง อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดไตรธรรมาราม ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ครับนอกจากนี้นะครับมหาเถรสมาคมนะครับก็ยังมีมติ อนุมัติแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดชุมพรนะครับตามที่พระพรหมจริยาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้ได้นำเสนอนะครับ โดยอนุมัติแต่งตั้งพระครูบัณฑิตธรรมธาดา อายุ 73 พรรษา 53 วิทยาฐานะนท.เอก วัดเกาะแก้วดุษยารังสิตตำบลวังไผ่อำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอเมืองเจ้าคณะอำเภอเมืองชุมพรนะครับและตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเกาะแก้ว ดุษยารังสฤษดิ์นะครับครับนอกจากนี้นะครับมหาเถรสมาคมนะครับก็ยังมีมติอนุมัติแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช ตามที่พระพรหมจริยาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้ได้นำเสนอที่ประชุมนะครับ โดยอนุมัติแต่งตั้งพระครูบรรหารวุฒิชัย อายุ 64 พรรษา 42 วิทยาฐานะนักธรรมเอก วัดพรหมโลก อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอพรหมคีรี และเจ้าวาดวัดพรหมโลกนะครับ ให้ดำรงตำแหน่ง รองเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เรื่องรายงานสรุปผลการฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศนะครับ ธรรมยุตรุ่นที่ 28 ประจำปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ด้วยสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศธรรมยุตนะครับ ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ธรรมยุตรุ่นที่ 28 ประจำปี 2565 นะครับ ในระหว่างวันที่ 5 พฤษภาคมถึง 18 มิถุนายน 2565 โดยมีพระภิกษุ สำเร็จการฝึกอบรมนะครับจำนวน 42 รูปนะครับผม และเรื่องเสนอเพื่อพิจารณานะครับ เรื่องการปกครองคณะสงฆ์ เรื่องเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค 18 นะครับจำนวน 6 รูปดังนี้นะครับ 1. พระครูศรีคณารักษ์อายุ 68 พรรษา 44 ปท 6 เจ้าวาดวัดราชบำรุง อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา และเจ้าคณะอำเภอระโนด ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดสงขลารูปที่ 3 2. พระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์อายุ 76 พรรษา 56 นทเอก เจ้าวาดวัดจินตาวาส อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง และเจ้าคณะอำเภอเมืองพัทลุง ให้ดำรงตำแหน่ง รองเจ้าคณะจังหวัดพัทลุงรูปที่ 2 3. พระครูวิมลธรรมรสอายุ 66 พรรษา 44 นทเอก เจ้าวาดวัดชนาทิพย์เฉลิม อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล และเจ้าคณะอำเภอเมืองสตูล ให้ดำรงตำแหน่ง รองเจ้าคณะจังหวัดสตูลรูปที่ 2 4. พระมหาพิภพภูริปัญโย อายุ 48 พรรษา 28 ปท 7 นทเอก เจ้าวาดวัดหัวควร อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ให้ดำรงตำแหน่ง รองเจ้าคณะจังหวัดปัตตานีรูปที่ 2 5. พระมหากรกฎเขมปัญโย อายุ 49 พรรษา 26 ปท 9 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพุทธาธิวาส อำเภอเบตง จังหวัดยะลา และเจ้าคณะอำเภอทานโต ให้ดำรงตำแหน่ง รองเจ้าคณะจังหวัดยะลารูปที่ 2 และ 6 นะครับ พระครูบริหารสังฆานุวัตรอายุ 47 พรรษา 26 นทเอก ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประชุมชนธารา อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส และเจ้าคณะอำเภอสุไหงปาดี ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสรูปที่2พร้อมกันนี้นะครับได้มีการเสนอแต่งตั้งพระครูศรีธรรมาวุฒินะครับให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะ จังหวัดกระบี่นะครับโดยที่พระครูศรีธรรมาวุฒินะครับอายุ 55 พรรษา 35 ปท6 นทเอกนะครับเจ้าวาดวัดโพคาจุธามาศ อำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่และเจ้าคณะอำเภอเมืองกระบี่ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดกระบี่แต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมงคลนิมิตรพระอารามหลวงจังหวัดภูเก็ตจำนวน2รูปด้วยกันนะครับคือ 1. พระประหลัดทิติพงศ์วิชากโลอายุ 34 พรรษา 10 นทเอกวัดมงคลนิมิตรอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตให้ดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมงคลนิมิตรในหน้าที่ฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์ 2. พระสมุกฤษ กัมมสุทโธอายุ 35 พรรษา 15 นทเอกวัดมงคลนิมิตรอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมงคลนิมิตร ในหน้าที่ฝ่ายการศึกษาสาธารณสงเคราะห์ และเรื่องการศาสนศึกษานะครับได้มีการเสนอขอจัดตั้งสำนักเรียนในส่วนกลางคือวัดทองบน เขตยานนาวากรุงเทพมหานครนะครับ
ครับใน วาระที่ท่านศิษย์บวรแก้วงาม ท่านผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เกษียณอายุราชการนะครับซึ่ง วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วก็ได้ เข้าถวายสักการะ กราบทูลลาสมเด็จพระสังฆราชและลากรรมการมหาเถรสมาคมทุกรูปนะครับ ในการนี้นะครับ ที่ประชุมมหาเถรสมาคมนะครับก็ได้แต่งตั้งท่านศิษย์บวรแก้วงาม ผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งจะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายนคือวันนี้นะครับ เป็น ที่ปรึกษามหาเถรสมาคมและที่ปรึกษาของ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ โดยใช้งบประมาณในส่วนของคณะสงฆ์นะครับ